เราตามไปดูนะครับ นักชกที่ถือว่าสูงที่สุดครับ นาบิลวีนั่มมวยไทยนะครับกำลังแย่กันกับเจ้าไม้หมูหวานนะครับ
ไม่ไฟนี่ไม่มีอาชีพ
กลับไปตรง backdrop นะครับ ของเวทีมวยราชดำเนิน เป็นผู้บริหารของ พันเบียร์นะครับ ครับ ไปดูหลังเกมครับ เราก็จะบทสัมภาษณ์นะครับ เปิดไฟไหมเปิดไฟไหมเปิดไฟไหม
เปิดได้ไหม
เปิดได้ไหมเดี๋ยวเปิดไฟก่อน
นาบิลครับ วันนี้ก็กลับมาแจ้งเกิดได้สำเร็จ
ครับ
เรามั่นใจช่วงไหนที่ดูว่าเราจะเป็นผู้ชนะแล้วเจอกับสมิงเดช
หมดยกสามครับ
อ๋อเหรอ เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเห็นเขาเหมือนแบบเขาหมดแล้วครับออกอาการ
เออ
แล้วก็เราเดินทำเยอะครับยกสาม
เออ แล้ววันนี้นี่
แล้วก็มาเป็นต่อยกสาม
อ่าแล้ววันนี้เห็นว่านาบิลนี่มาทุกอย่างเลยเดินได้ถอยเป็น
ครับผมก็เวลาต่อยมวยเราไม่จำเป็นต้องทำอย่างเดียวครับ
เออ
ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆครับ เห็นว่าเราทำแล้วเราไปต่อแล้ว
อืม
เราก็มาเดินทำให้เขาเห็นว่าเราเป็นต่อจริงๆครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเราชนะเราก็ผ่อนเกมได้ครับ
เออเออ โอ้มีทุกลูกเลยนะวันนี้นะครับ แล้วไฟต์ต่อไปถ้าโปรโมเตอร์จะประกบนี่ต้องน้ำหนักเท่าไหร่ที่ที่เรามองว่าชกได้
ร้อยสามสิบครับ
สามสิบขึ้น
สามสิบครับเพราะว่า
ไม่เกินเท่าไหร่
สามเอ็ดมันก็ใหญ่อยู่นะครับสามสิบผมนี่ดีเลยครับ
เหรอ แต่สามสิบดูแล้วกันอืมยังไงดีครับพี่นัท
พอดีครับ ก็ เลย
หาตัวต่อยยากเลยอ่ะ
อ่ะ เออหาตัวต่อยากมีสักสามสองได้ไหมสามสองสามสาม
ไม่ได้แล้วเราต้องดูก่อนว่าจะต่อยกับใครได้
สามสองนี่ใหญ่นะครับผมไม่เคยต่อยเลยครับสาม
ใหญ่เลยใช่ไหม เออตั้งเป้าไว้ยังไงกับการ
สามเอ็ดก็ต่อยกับช่อฟ้าไปวันนั้นก็ยังใหญ่อยู่ครับแต่ว่าเราก็ได้ครับ
เออ ครับ แล้วมีโอกาสอยากจะแก้มือกับพวกช่อฟ้าไหม
มีครับขออีกสักสามสองสามไฟต์ครับ
เหรอทำไมขอนานยังไม่เอาไฟไฟหน้าเลย
เอา เอาให้มันแน่นอนครับ เรากลับมาเราต้องแน่นอนครับ
เออ ครับ
ครับผม
วันนี้พอใจผลงานไหม
ก็เราก็ชนะมาเนาะเราก็พอใจครับดีใจด้วยครับที่กลับมาชนะอีกครั้ง
เออ
หลังจากแพ้ไปสองไฟต์
ครับแล้วตั้งเป้าไว้ขนาดไหน การชกมวยเนี่ยเราเราอยากจะไปถึงยอดมวยหรือเป็นแชมป์หรืออะไรไหม
เป็น ครับเป็นยอดมวยเป็นแชมป์เป็นนักมวยที่ทุกคนชื่นชอบครับ
เออ
เป็นอยากให้อยากมี FC เยอะๆ
ครับ
ทั่วโลกครับผม
ช่องทางการติดตามของนาบิลเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างทางทางโลกออนไลน์อ่ะ
ก็ Facebook
ชื่อ Facebook อะไรอ่ะ
Facebook ชื่อนาบินอานานครับผม IG ก็นาบินวีนัมอานานหรือว่านาบินวีนัมมวยไทยก็ได้ครับ
ครับมี TikTok ด้วยนี่เห็นมีคนบอกว่านาบินเล่น TikTok
มีครับ มีมีครับ TikTok นาบินอานามครับผม
อ๋อเป็นนามสกุลเราแท้ๆเลยนะนาบินอานาม
ใช่ครับ ครับ
วันนี้อยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยไหม
ก็ผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจผมนะครับ ผมกลับมาแจ้งเกิดได้สำเร็จแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจ ผมจะทำแบบนี้เต็มที่แบบนี้ตลอดครับผม
นาบิลเห็นว่าเรามีปัญหาปัญหาในเรื่องของการนอนมันยังไงฮะ
อ๋อเออ
เตียงเตียงเตียงมันมันมัน
ขาเลยเตียงนิดนึง
เออใช่ใช่คือคือคือเราอยากจะให้
แต่ว่าไม่มีไม่เป็นปัญหาครับ
ไม่เป็นปัญหา
เพราะว่านอนอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ใดแล้วครับ
เหรอ
ใช่ครับ
คือมีปัญหาเรื่องการนอนใช่ไหมเพราะว่าขามันยาวไปใช่ไหม
ไม่มีหรอกครับ มันก็เลยเตียงนิดนึง
ขามันเลยเตียงไป อย่างนี้อย่างนี้เรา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 จะต้องยังไง เราต้องไปซื้อเตียงยังไง คือบอกบอกคนที่ทำเตียงให้ทำยาวๆหน่อยเหรอหรือไง
ใช่ครับก็ผมขอบอกกระทรวงทางประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ผลิตเตียง
เออ
ก็ผลิตให้มันยาวยาวขึ้นกว่านี้หนะครับ จะได้นอนสบายสบาย
นาบิลสูงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สูงร้อยแปดสิบเจ็ดครับ
ร้อยแปดสิบเจ็ดนะ
ใช่ครับ
นาบิลนับถือศาสนาอะไรขอโทษ
เออเป็นอิสลามครับผมพ่อเป็น
อ๋ออิสลามนะ อ๋ออิสลามนี่มีมีมีบนไหม
อะไรนะครับ
มีมีบนไหมมีบนมีอะไรไหมก่อนชกเนี่ยเราเรา
ก็ ก็
เราเรา
ขอพรจากพระเจ้าครับให้คุ้มครอง
ขอพรอะไรไง อ๋อจากพระเจ้าใช่ไหมขอให้ชนะไฟต์นี้ ไฟต์นี้แจ้งเกิดได้สำเร็จแล้วเนาะ
ก็ก็กลับมาชนะครับ ก็ถือว่าแจ้งเกิดสำเร็จครับ
แจ้งเกิดสำเร็จแพ้มากี่นัดขอโทษ
สองสองครับ
อ๋อสองนัดก็ถือว่า
ใช่ครับ แพ้เคียวพยัคฆ์กับช่อฟ้าครับ
ถือว่าแจ้งเกิด
ครับผม
นานาบิวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเจ็ดครับตอนนี้สิบเจ็ดครับใช่ครับ
สิบเจ็ดปี สิบเจ็ดปี
ใช่ครับ
มีครอบครัวยังตอนนี้มีแฟนยัง
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มี
ยังครับ
อ๋อชื่นชอบคนไทยไหมครับ
ก็ชอบครับ
อืมนะฮะนี่ฮะ เอาละเข้าตัว เออชอบคนไทยนะครับผมเอาละครับเป็นลูกครึ่งนะลูกครึ่งนะ
นี่นะครับนาบิลนะครับนาบิลวีนั่มมวยไทยนะครับ
ลูกครึ่งประเทศไหนฮะ ลูกครึ่งฝรั่งเศสนี่ก็คือนาบิลนะครับผม
ก็ชนะสมิงเดชนะครับนอนวัดยิมไปนะครับ แจ้งเกิดสำเร็จนะครับ ติดตามผลงานนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับ ยินดีกับผู้ชนะครับ สวัสดีครับ